รามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทก
ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องเราต้องมาฟังเรื่องราวเกริ่นๆของมันก่อนนะทุกคน ผู้แต่งก็คือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระนามเดิมก็คือด้วง และก็ที่มาก็คือมาจากมหากาพย์ของมารายณะของอินเดีย จุดมุ่งหมายก็คือ เพื่อแสดงพระเกียรติให้กับพระรามและพระมหากษัตริย์ และก็ เพื่อรวบรวมรามเกียรติ์ให้สมบูรณ์ ลักษณะคำประพันธ์แต่งด้วยกลบทละคร เราจะไม่พูดมากทำเพลงไปชมกันเลย
ณ เชิงเขาไกรลาสมียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่านนทก เป็นยักษ์ล้างเท้าให้กับเทวดาที่มาเฝ้าพระอิศวร และมักจะถูกกลั่นแกล้งอยู่บ่อยครั้ง
ดีจริงๆ เฮ้ผมนี่หนาใช้ได้เลยเนี่ยนะ
เจ้าถึงผมฆ่าทำไม
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะผมมีตั้งเยอะล้างต่อไป โอ้ แหม
ไปสวนข้ามีเรื่องอยากจะขอร้องท่าน ไหนไหนข้าก็รับใช้ท่านมานานแล้วล้างเท้าเหล่าพวกเทวดา แล้วก็โดนพวกมันรังแก ข้าอยากได้นิ้วเพชรที่สามารถเอาไปชี้ใครแล้วก็ตายได้ไปในครั้งเดียว
ได้ไหม ได้สิ
โอ้ epic This so amazing
ฮะในข้าก็มีนิ้วนี้แล้ว พวกเราเทวดาได้ตายหมดแน่ ปิ้ว
โอ้ย สวรรค์นี่มันอากาศร้อนจริงๆเลย โอ้ย กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ย ทำไมเทวดาไม่มาทำงานกันวะ
ท่าน ตอนนี้นนทกอาละวาดใหญ่แล้วอ่ะ ใช้นิ้วเพชรที่ท่านเพิ่งให้ไปชี้ใส่เทวดาตายหมดเลยอ่ะ
อะไรนะ เฮ้ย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  โอ้ไม่นะเอการแล้ว ต้องเรียกนารายณ์ นารายณ์
Baby squirrel use a sexy motherfucker.
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, ooh, you a sexy.
A few moments later.
ท่านมีอะไรให้ข้าช่วย
ข้าอยากจะให้เจ้าไปจัดการนนทกมันหน่อยนะ
โอเคครับท่าน
มนต์แห่งจันทรา จงสำแดงฤทธาณบัดนี้
ต้นกล้วยน่ากินจังเลยแต่มันยังไม่สุก
เฮ้ไฮพ่อหนุ่มรอมา dancing กับนางอักษรหน่อยไหมเต้นคารา dance กันดีกว่า
เต้นเหรอ
เดี๋ยวหรือว่าหมอนั่นจะรู้ว่าข้าเป็นใคร
นนทกชอบเต้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนให้ใจดีเต้นตามข้าดีกว่า ขั้นแรกนะทำอย่างนี้ก่อน
ทำงี้เหรอ
ได้นั่นแหละขั้นต่อไปก็ชี้นิ้ว
เดี๋ยว
ต่อไปก็ชี้ขาตัวเอง แปลงร่าง
องค์นารายณ์ท่านบังอาจแปลงร่างเป็นผู้หญิงมาหลอกข้า
แล้วไง
ถ้าข้ามีสี่มือเหมือนท่านข้าคงชนะท่านไปนานแล้ว
งั้นชาติหน้าข้าจะให้เจ้าเกิดเป็นยักษ์ที่มี10หน้า10มือส่วนข้าจะเป็นมนุษย์เดินดินธรรมดา แต่ตอนนี้ข้าก็ฆ่าเจ้าก่อน
I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so